อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์พูดไว้อย่างชัดเจน มีแต่คนบ้าเท่านั้น ที่หวังผลลัพธ์ใหม่ๆ อยากมีชีวิตใหม่ อยากเจริญรุ่งเรือง อยากประสบความสำเร็จ แต่ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ พูดแบบเดิมๆ ทำแบบเดิมๆ และอยู่ในสังคมแวดล้อมแบบเดิมๆ และยังห้อมล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่สนิทที่แบ่งปันแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างในแบบลบๆแบบเดิมๆ แต่หวังเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับชีวิต อยากประสบความสำเร็จ อยากมีความสำเร็จ อยากมีความยิ่งใหญ่ อยากมีชีวิตที่เปลี่ยนไป แต่ห้อมล้อมสังคมชีวิตแวดล้อมตัวเองด้วยคน5ประเภทแบบเดิมๆ เพราะคุณคือค่า